สวัสดีครับ มื้อนี้คิดอยากกินปลาส้มนะครับ มา เฮามาตำเหลาปลาส้มกันนะครับ หรือปลาแซลมอนนะครับ ใส่พริกแห้งไปเลยครับ ตามชอบนะครับ ผมจะเอาเผ็ดหลายนะครับ เพราะว่ามีคนกินนำครับ บางคนก็บ่กินเผ็ดนะครับ เฮาก็จะเอาเผ็ดกลางๆ พอประมาณครับ ใส่พริกสดแล้วกระเทียมลงไปนะครับ ตำแบบได้ที่แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวครับ หน่อยหนึ่งครับ ตำสักหน่อยหนึ่งครับ ตามด้วยน้ำปลาร้าของเราเลยนะครับ นัวๆ นะครับผม ใส่ไปครับ ตามด้วยน้ำมะขามเปียกนะครับ แล้วก็ผงนัวครับ ขาดบ่ได้ครับ บักนาวครับ บีบลงไปเลยครับ เทิงบีบเทิงบ่บีบครับ ใส่เป็นตอนลงไป มันจะได้หอมๆ นะครับผม ตามด้วยบักเขือสีต่างๆ นะครับ แต่งสีให้น่ากินนะครับ โคเล่โคเล่ครับ โคเล่แล้วก็ซิมเบิ่งนะครับว่ามันขาดอีหยังนะครับ ซิมดูครับ ใส่น้ำตาลอีกนิดนึงครับ ให้มันออกหวานหน่อยนึงครับ เปรี้ยวหวานนะครับ เค็มนิดนึงนะครับ สามรสนะครับ ตามด้วยปลาส้มของเรานะครับ ผมก็จะหั่นเป็นชิ้นเต๋าพอดีคำนะครับ ให้มันได้ยำแบบสะสมใจเลยนะครับ นี่ครับ บักเขือราชินี ผักชีฝรั่งครับ เพิ่มความหอมครับ โคเล่เข้าไปครับ บาดนี้ อื้อหือ หอมแปดบ้านเก้าบ้านไปแล้วครับผม น้ำลายสอครับ กินกับน้ำลายเย็นๆ บาดนี้คักเลยครับ อื้อหือ หน้าตาสีสันครับ ได้กับแกล้มไหมครับ มื้อแลงจัดเลยครับ เมนูนี้รับรองว่าเด็ดแน่นอนครับ มาครับ มาซิมเบิ่ง
เหลาแซลมอน หรือว่าปลาส้มนะครับ หอม ดูครับ ดูความน่ากินครับ หวานเจี๊ยบ
เอาเนาะ ลบป่านนี้
ซิมเบิ่ง
ตำปลาแซลมอนครับผม